私の誕生日、覚えてくれていたんですか？それだけでも嬉しいのに、お祝いまでしてもらえるなんてありがとうございます。今日のことは絶対に忘れません。この感謝の気持ちをみんなに伝えたい。みんなから誕生日を祝ってもらえて、本当に嬉しい。ありがとうございます。
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผมอีกครั้งกับในเกมโค้ดกีอาร์การปฏิวัติของลูลูช Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น ในวันนี้เป็นวันเกิดของมาริก้านะครับที่อยู่ในกลุ่มอัศวินกินด้าไนท์นะครับหรือในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะเรียกว่าภาคีอัศวินกินด้านะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวนางได้แต่งงานกับเลออนฮาร์ดก็คนในกลุ่มอัศวินกินด้าไนท์อีกคนนึงนั่นแหละ นะ ก็ถือว่าขออวยพรให้มีความสุขนะ โอเค เรามาพูดถึง ปาร์ตี้วันเกิดมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยทุกคนได้เห็นตอนต้นคลิปแล้วว่ามีการ login โบนัสแจกตั๋ว 10 ใบนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาสุ่มเนี่ย ขอวิเคราะห์ตัวละครนิดหนึ่งนะ ตัวมาริก้าในปาร์ตี้วันเกิดเนาะ ก็เป็น King Type อย่างที่เห็นอยู่ 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือภาคีอัศวินกินดา อันนี้มันชัวร์อยู่แล้ว เพราะว่านางเป็นสมาชิกในกลุ่มนี้ไปแล้ว ถึงแม้ว่าในช่วงแรกเนี่ย ตอนแรกนางก็อยู่ แล้วก็ย้ายไปอยู่หน่วยวันคิเล่ หน่วยของไอ้ Nine of Ten น่ะ Nine of Ten นะครับ ต่อมาก็มาอยู่กลุ่มกินด้าเหมือนเดิม แล้วก็ได้แต่งงานกัน หลังจากแต่งงานก็ยังอยู่กลุ่มอัศวินกินด้าอยู่นะ โอเค ต่อมาเป็นกลุ่มสหประชาชาติ ก็ถือว่าอัศวินกินด้าเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มสหประชาชาติด้วยนะครับ รวมถึง แคมเปญปาร์ตี้วันเกิดปี 24 ปี 25 นะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มปาร์ตี้วันเกิดนั่นแหละ โอเค เรามาดู status โดยรวม King Type ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเน้น การโจมตีระยะไกลได้นิดหน่อย เลือดน้อย defense น้อย อันนี้ basic พื้นฐานนะครับ แต่จุดเด่นของตัว King Type ก็คือระยะ cooldown สั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสั้นอยู่นะ ก็คือ cooldown เร็วประมาณ 15 วิก็ได้แล้ว ประมาณ 15 วิ ถ้าอัพ บวก 15 ขั้น 15 เนี่ย อาจจะได้ประมาณ 9 วิ 11 วิ แล้วแต่ต้องไปดูใน อัพนักบิดอีกทีว่ามันมีการลด cooldown ไหม โอเค ก็เอาง่ายๆคิงท้ายตัวนี้เป็นตัวของระยะไกลอยู่แล้วแหละโอเคเรามาดู skill ของนางนิดหนึ่งมา skill ที่หนึ่งคือ ลง <coughs> เอา skill ที่หนึ่งลงมามีผลทันที ในระยะเวลา 20 วินาทีนะครับจะทำการ buff ให้นักบินที่อยู่ในกลุ่ม ดังกล่าวดังนี้คือกลุ่มสหประชาชาติและกลุ่มอัศวินกินด้า นะครับกลุ่มภาคีอัศวินกินด้านะครับ ทำการสามารถกับเก็บ เกจ skill Nightmare Flame ได้อีก1เกจนะครับรวมถึงชาร์จเกจให้ด้วย 90% ชาร์จเกจในที่นี้คือชาร์จเกจ skill Nightmare Flame ให้ด้วยนะ ก็แอบคล้ายๆตัว C2 เมื่อกี้ C2 ไอกระต่ายแดงแต่เนี้ยคือลงมามีผลนะไม่ใช่ทุกครั้งที่ลงมา อันนี้ลงมามีผลปกติให้ระยะเวลา 20 วิก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่ โอเคเรามาดู skill 2กันมา skill 2เนี่ยคือมีผลในระหว่าง battle ก็คือเข้าด่านปุ๊บมันจะมีผลเลยนะครับ โดยจะทำการลดค่า cost ให้กับนักบินที่ สังกัด กลุ่มดังกล่าวดังนี้ก็คือกลุ่มสหประชาชาติแล้วก็กลุ่มอัศวินภาคีอัศวินกินด้านะครับ4แต้มก็คือลดคอร์สให้เลยถ้าอยู่ใน2กลุ่มนี้ รวมถึงเพิ่มพลังโจมตีให้อีก 45% แล้วก็ buff เร่งความเร็วให้อีก 1.45 เท่า และที่สำคัญตัวมาริก้าเนี่ยมีหุ่นประจำตัวนะครับถ้าเกิดใครมีหุ่นประจำตัวที่เป็นหุ่นไอรุ่นผลิตจำนวนมากของมาริก้าก็จะสามารถได้ skill level up อีก นะฮะ ก็ถ้าตีคำนวณคร่าวๆนะอาจจะได้เร่งความเร็วประมาณ 1.5 เพิ่มพลังโจมตี 50 อะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจจะเก็บเกจได้2เกจแล้วก็เพิ่มชาร์จเกจให้อีก 100% อย่างเงี้ยเป็นไปได้ แต่เราต้องมีหุ่นประจำตัวของนางซึ่งหุ่นประจำตัวของนางได้แค่2วิธีเท่านั้นก็คือสุ่มได้ตัวนาง4ดาว ที่เป็นควีนไทเป็นตัวปกติตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็หรือหนทางสายเปย์ไปซื้อหุ่นของนางก็ได้เหมือนกัน โอเคเรามาสุ่มตู้กาชากันดีกว่านะครับแต่ก่อนจะสุ่มเนี่ยขอสุ่มฟรีก่อน เอาจริงๆแล้วถามว่าตัว buff เร่งความเร็วมัน must have ไหมมีไว้ก็ดี มันจะทำให้เกม เล่นง่ายขึ้น เพราะส่วนใหญ่ตัวละครที่ตีไวตีแรงเนี่ยมันจะมีผลกับเกมมากๆยิ่งช่วงหลังมานี้นี่ โอเค ต่อมาตั๋วดำ อันนี้เราได้จากการ เขาเรียกไง ถ้าเกิดตรงกับวันเกิดของใครเนี่ย เราก็จะได้ตั๋วดำด้วย ซึ่งวันนี้มันตรงกับวันเกิดของมาริก้าไง เราเลยก็ได้มา1ใบ อันนี้มันคนละใบกับไอตั๋วกาชาวันเกิดนะ คนละเรื่องกัน ไอตั๋วกาชาตู้วันเกิดมันอีกเรื่องนึง
これ。
ได้ใคร โอเค ได้ทำมากี่2ดาว มา เรามาสุ่มกัน ถ้าถามว่าตู้อ่ะ มันเลทเท่าไหร่ เลท 3% นะครับ ย้ำนะฮะ 3% เป็นตู้ที่ดีที่สุดแหละ เพราะว่ามันมีโอกาสได้4ดาวมากสุด เพราะว่าในตู้จะไม่มี4ดาวตัวอื่นเลย มีแค่3ดาว กับ2ดาว1ดาวอะไรพวกเนี้ย มีหมด ยกเว้น4ดาว มีแค่ตัวเดียวคือมาริก้า ถ้าบรรยากาศม่วง หรือชุดซีโร่มาเลยเนี่ย คือมั่นใจแล้ว หรือถ้ามาแบบเฟสนะ ก็โอเคอยู่ โอเค เรามาสุ่มกันดีกว่า คือผมไม่คาดหวังตัววันเกิดระยะหลังๆแล้ว เพราะส่วนใหญ่เสียเพชรไปหมดแล้ว ก็เลยแบบจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้เว้ย
条件は全てクリアされた。
โอ้โห ไม่น่าทักเลย ไม่ได้จ้ะ มันไม่ได้วะ คือถ้าถามว่ามันมีโอกาสแตกลุงไหมเมื่อกี้ มันมีแต่มันน้อยมากไง โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ